วัสดีค่ะคนสวย
สวัสดีค่ะ
อ่าชื่ออะไรเนาะ
ชื่อกุ๊กไก่ค่ะ
น้องกุ๊กไก่บอกคะเป็นจากไหนนอมือนี่คุณครูแมวเหมียวเนาะได้มาที่วัดสวนสวรรค์ก็เลยเจอเพื่อนของน้องมานะเด้อชื่อน้องกุ๊กไก่เอาน้องกุ๊กไก่แนะนำตัวเองนิดนึง
สวัสดีค่ะหนูชื่อกุ๊กไก่ค่ะ เป็นหมู่ของมานะเพชรบ้านแพงค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นมไหนแล้วลูก
อยู่มห้าค่ะ
อ๋อ อยู่มห้าโรงเรียนคำเพิ่มนี่บอกคะอ๋อ
ค่ะ
จะสนิทกันกับน้องมานะนี่ นานปันใดละลูก
ก็ตั้งแต่น้อยพู้นแหล้วค่ะ ตั้งแต่ประมาณประถมค่ะ
โอ้ ตั้งแต่ปหนึ่งปสองมาพุ่นบ่
แม่นค่ะ
ป้าดเนาะต้องถึงมัธยมก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
แม่นค่ะ
เอาถูกใจมานะตรงไหนล่ะนี่
ก็เพิ่นเว้านัวหัวม่วน ก็เล่นนำกันเข้ากันง่ายค่ะก็เลยสนิทกัน
เออ
ไปไสก็ไปนำกันค่ะ
อ๋อ อ๋อ แสดงว่าเป็นคนเว้านัวหัวมวน กินแห้งหมูอยู่บ่ล่ะ
ค่ะ บ่ค่ะ ช่วยกัน
<laughs>
ช่วยกันทุกอย่างค่ะ
อืม
คันมีปัญหาหยังก็เว้านำกันได้เบิดค่ะ
จ้ะ ค่ะมาทามานะไปเรียนไอไปยังก่อไปทำงานล่ะคิดฮอดเพิ่นอยู่บ่
คิดฮอดอยู่ค่ะ บ่มีหมู่ชวนไปเล่นค่ะ
อ๋อว่ามีหมู่ส่วนไปเล่นโอ้ก็เลยได้อยู่เฮือนเอาเหมาะแม่ซ้ำซาบ่
แม่นค่ะ ค่ะ
ตะกี้สมัยตะกี้เฮ็ดอีหยังกิจกรรมหยังนำกันในลูก
คันเล่นนำกันก็สิแม่นไปเลี้ยงควายนำกันไป
อ๋อ
ห่าลางเทื่อก็ไปหาชวนกันไปซื้อน้ำปั่นไปจั่งซั้นล่ะค่ะ
อืมน้ำปั้นอยู่ไส
นี่อยู่สวนสนนี่ค่ะ
สวนสนแซ่บแถวบ่ร้านนะ
แซ่บอยู่ค่ะ
อืมเพิ่นเฮ็ดขายประจำอยู่บ่คะ
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าถ้าเกิดมันมีเอฟแม่ เอฟ ซี ผู้หนึงเพิ่นถามอยู่ว่าร้านน้ำปั่นที่มานะไปประจำประจำน่ะเพิ่นยังขายบ่ถ้าเกิดเออเพิ่นอาจจะเหมาเป็นโรงทานเป็นแบบนี้เนาะ
ขายค่ะ ค่ะ
เอออยากได้เบอร์เพิ่นอยู่ได้นี่เพราะว่ามีแม่ เอฟ ซี เพิ่นถามอยู่ว่ามีอัน มีผู้ใดอันขายน้ำปั่นจังซี่นายล่ะเนาะจังไดเดี๋ยวคุณครูสิถามทางยาเพิ่นมาเนาะซั่นเนาะเพราะว่ามีแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นถามอยู่ว่า มีโรงน้ำปั่นล่ะเสร็จแล้วตอนไอ้ที่เรียนหนังสือนำกันเนาะมานะเป็นคนจังไดล่ะลูก
มานะ โอ้ เพิ่นก็จั่งใดล่ะ หนูก็บอกบ่ถูก เพิ่นก็เว้าง่ายซุอย่าง บอกหยังเพิ่นก็ฟังเบิด
อืม ค่ะ
ค่ะ
เฮ็ดกันบ่งกันบ้านเด้เฮ็ดจังไดล่ะ
การบ้านลางอันก็เฮ็ดบ่เป็นก็ช่วยกันค่ะ
อ๋อซอยกัน
ช่วยกัน
แสดงว่ากุ๊กไก่นี่กุ๊กไก่เนาะ
ค่ะ
ซอยกันตลอดบ่เลยบ่ลูก
แม่นค่ะ
เออขึ้นฮอดคู่มือนี่ยังแชทหากันอยู่บ่โทรหากันอยู่บ่
บ่ บ่ค่อยได้โทรค่ะ เพราะว่าย้าน ย้านเพิ่นบ่ว่างค่ะก็เลยบ่บ่ค่อยอยากอันนี้ปานใด
อืม
ให้เพิ่นเฮ็ดงานค่ะว่างก็จั่งโทรคุยจ้ะ
ค่ะ อ๋อคิดฮอดเนาะลูกเนาะคือสิคิดฮอดกันคักอยู่แล้วเนาะเบิ่งคำเว้าคำจาเนาะ
คิดฮอดอยู่จ้ะ ลางเทื่อว่า โอ๊ย ปีนี้บ่มีมานะมาเค้าดาวน์นำแหล้ว ปีกายก็ยังว่าอยู่นำกัน
อ๋อ เข้าดาวอยู่ไสล่ะ
เคาท์ดาวน์อยู่บ้านนี่ล่ะค่ะบ่ไปไกลดอกย้าน
อืม เข้าดาวเฮ็ดอีหยังกันเนี่ยล่ะกิจกรรมเข้าดาว
ก็ร้องเพลงล่ะจ้ะเฮ็ด โอ๊ยเฮ็ดหลายอย่างหลายแนวกินน้ำโค้กน้ำแข็ง
หยุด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 มานี่มานี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งอ่าต่อต่อเข้าดาวเป็นจังไดล่ะลูก
เคาท์ดาวน์ก็เล่นร้องเพลงพรมีสีสันจุดพลุจุดหยังไปซั้นล่ะค่ะ
อ๋ออยู่ตรงใดล่ะหิมน้ำสระนี่บ่
ค่ะ แม่นค่ะ
โอ้แสดงเราเอาละเฮือนหนูอยู่ทางใดล่ะ
เรือนหนูอยู่ทางเทิงวัดนี่ล่ะค่ะ เรือนหลังสีชมพูทางนี้
อ๋อใกล้ๆกัน โอ้สมพ่อว่าอันนี้เนาะมานะก็สิคิดฮอดคือกันน่ะเนาะยามมาบ้านเด้มาหากันอยู่บ่
แม่นค่ะ ก็มาอยู่ค่ะ แต่ว่าหั้นลางเทื่อหนูก็บ่ว่างหนูก็บ่ได้ไปค่ะ หนูไปขายของช่วยเอื้อย
อืม อ๋อโอ้ยดูขยันเนาะนางเนาะตั้งใจเด้อเรียนให้จบเด้อเรียนแล้วก็หาทำงานทำการนะคะ
ค่ะ
ขาดฝันวาดฝันให้บอกคือมานะเพิ่นอยากเป็นนักร้องหมอลำเพิ่นก็ได้เป็นเนาะเอาเอารู้สึกว่าจังไดมานะเป็นคนดังแล้วนี่
ค่ะ ก็ยินดีนำหมู่ค่ะ หมู่ได้ดีก็ดีใจนำค่ะ
อืม
ก็บ่อิหยังดอก เพราะว่าเพิ่นก็ฝันมาแต่โดนเพิ่นก็เว้าสู่ฟังอยู่ เพิ่นอยากเข้าวงนี้
โอ้เพิ่นได้เข้าวงนี่
ค่ะ บัดไปแข่งเพิ่นก็เว้าสู่ครูฟัง เพิ่นเห็นป้ายเพชรบ้านแพงติดนำหนทางจั่งซี้ค่ะ เพิ่นก็เว้าว่าโอ๊ยครูหนูอยากเข้าวงนี้
เออ
เพิ่นก็ได้เข้า หนูก็ดีใจนำค่ะ
ดีใจนำเนาะถือว่าฝันเป็นจริงเนาะฝันเป็นจริง
ค่ะ
มือเพิ่นมาแสดง เอ็ม วี นะมาเบิ่งเพิ่นอยู่บ่
หนูไปขายของค่ะ หนูก็บ่ได้มา
อ๋อ
หนูว่าสิมาอยู่ หนูก็
ค่ะ
บ่เป็นหยัง เพิ่นเพิ่นก็ออก เอ็ม วี ใหม่หนูก็ฟังอยู่
ค่ะ ให้กำลังใจเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
แล้วก็อีกหลายๆอย่างที่เพิ่นไปก็ถามว่าก็เมื่อยเนาะก็เมื่อยก็หยังก็ต้องรักษาสุขภาพเจ้าของ
ค่ะ
ให้กำลังใจกัน โอ้กุ๊กไก่ก็น่ารักแท้ๆเนาะเอาฝากหยังถึงมานะนะลูกเอาฝากหยัง
ฝากความคิดฮอดค่ะ คิดฮอดแรงวงโปงลางนักเรียนก็บ่มีนักร้องชายแล้วค่ะ วงโปงลางก็คิดฮอดแรงค่ะ
โอ
หนูก็เป็นนางรำวงโปงลางนำกันล่ะ
้ โอ้บ่คะกุ๊กไก่เป็นนางรำบ่ลูก
แม่นค่ะ
อันอันนางไหบ่นางรำคือนางไหอยู่บ่
แม่นค่ะ
อดีตไหบ่นี่
ยังยังบ่ทันได้ดีดเป็นทางการค่ะ มีแต่เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปซั้นล่ะค่ะ
เออปกติคนที่อยู่ในวงโปงลางอ่านอกจากนักร้องแล้วนี่คือดีดไหได้ที่เป็นตัวเด่น
แม่นค่ะ
เด้อ
นางไหกับแกบ
เออ
ค่ะ
โอ้ถ้าเบิ่งเด้อสันเด้อหนูมีช่อง YouTube อยู่บ่ลูกหนูมีหยังอยู่บ่
บ่มีค่ะ
เฮ็ดไว้แน่เฮ็ดไว้แน่คุณครูสิได้เบิ่งเด้ออยากเบิ่งอยู่เด้ออยากเบิ่งอยากเห็น
ค่ะ
อ่าหมู่ของมานะก็เลยเป็นก็นั่งดีดไหบ่นั่งไหเนาะเขาเอิ้นมันบ่นั่งไหดีดไหฟ้อนรำเอวอ่อนๆมืออ่อนๆเนาะโอ้ยค่ะคือสิสวยงามเนาะให้หยังก็ให้ฝันเจ้าของเป็นจริงเด้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คาดหวังว่าอยากเป็นหยังอะลูกอาชีพอีหยังล่ะ
หนูอยากเป็นคุณหมอค่ะ คันบ่ได้เป็นคุณหมอคุณพยาบาลไปซั้นล่ะค่ะ หนูอยากเรียนพยาบาลให้เอื้อยให้แม่หนูซะก่อน คันความฝันหนูอีหลีหนูก็อยากเป็นเรียนสัตวศาสตร์พู้นล่ะค่ะ
โอ้ ค่ะค่ะ เนาะก็ขอให้ประสบความสำเร็จเด้อลูกเด้อให้วาดให้ฝันเจ้าของเป็นจริง
ค่ะ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเนาะอันนี้ก็คือเพื่อนของน้องมานะนะคะ น้องกุ๊กไก่นะมาบอกความหลังให้เฮาได้ฟังแล้วก็ชื่นใจนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ